ไอติม อยากกินไอติมเหรอ เดี๋ยวรอเขาออกมาก่อน เอาไปรอ ออกไปรอ เอาไปรอ เดี๋ยวคอยก่อนเดี๋ยวเขาออกมา คอยเดี๋ยวเขาออกมา คอยอยู่ตรงนี้นะพี่บังไปเอาแมสก่อนลืมแมส น้องยังรอก่อนน้องรอก่อนนะ เดี๋ยวพี่เขาออกมานะแป๊บเดียว แป๊บเดียว คอยก่อนดิเอานั่งคอยนั่งคอยตรงเนี้ย คอยก่อน คอยก่อนคอย คอยก่อนเร็วๆ แล้วไม่คอยไม่ให้กินน่ะคอยโอเคนั่งนี้ก่อนนะ รอพี่เขาออกมาก่อน อยากกินไหมแสนดี แสนดีมองพี่ปางก่อน ดูมองไม่ออกมาที เฮ้ยมาแล้วป่ะแสนดีมาแล้วป่ะ มาแล้วป่ะ ว้าวมาแล้ว มาแล้ว ไหนเอาไหน พี่มีวานิลาไหมคะ วานิลามีไหม วานิลาถ้วย ถ้วยไม่มีใช่ไหม แสนดีเงียบเงียบ มีเป็นไงคะ เอ้าจะกินเขาแล้วยังเห่าเขาอีก ที่เป็นวา นิลามีบ้างไหมคะ
วานิลานะคะ มีเป็น top 10 วานิลา
อ๋อแต่ว่า top 10 ข้างนอกเป็นช็อกโกแลตใช่ไหมคะ
ใช่
กี้เอาด้วยไหมอะกี้
มันจะมีแบบพวก rainbow พวกไอติมเนี่ยที่ไส้หมาเนี่ย
มีแบบที่มันหวานๆไม่เปรี้ยว อ๋อโอเคโอเคเอาสองอันค่ะ แค่นี้ค่ะเท่าไหร่คะ
เหมือนกันเขาจะซื้อให้หมากิน
เหรอคะนี่นะคะ20ขอบคุณค่ะเดี๋ยวให้กี้กินด้วยนะแล้วก็น้องกินด้วยอันนึงมา นี่ได้แล้ว สวัสดีมานี่มา สงสัยจะร้อนไม่ได้ร้องกินไอติมนานแล้วเนี่ย น้องใส่จานน้องต้องให้กี้กินนะเนี่ยกี้มารอแล้วแป๊บหนึ่งกี้แป๊บหนึ่งนะ น้องไปใส่จานไปเดี๋ยวพี่ฟังให้กี้กินด้วยอ่ะใส่จานตัวเองนะกินเองอ่ะ กินเองอ่ะ นี่ของกี้อ่ะ ลองกินดิกินไหมอ่ะข้าไป เร็ว กินเป็นไหมเนี่ย กินเป็นไหมอ่ะ กี้มันแก่แล้วเนี่ย นั่นไม่ยอมกิน ก็เสร็จแสนดีดิเงี้ย